สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงบันไดนะครับ เอ่อ เชื่อว่าใครคนนั้นต้องลงแบบผมได้นะครับ อ่า ดู ดูให้ดีนะครับ อืม ห้ามลงแรงนะครับ ถ้าลงแรงเนี่ย อย่า อย่าเดิน อย่าวิ่งนะครับ อย่าวิ่งลงเดี๋ยวตกนะครับ ต้องลงตามผมนะ เออ เหี้ย ได้แผลหนึ่งแผล เออไม่นะ อ่ะไม่เป็นไรนะผมจิบจิบนะครับ เออลงลงไปอีกนะ ดูอีกแล้ว ทุกคนลงไปให้ดีนะ มันมันไม่เจ็บนะ โอ้ยทุกคนมัน มันไม่เป็นไรนะครับ เออจิบจิบนะ อ่าลงไปต่อนะครับ ลงแบบผมได้นะ กระดูกหักเรื่องมัน อ่ามีอีกขั้นนะครับ เอ่อขั้นเล็กมากเลยเนาะ อ่าลงให้ดีนะครับ อือ อุ้ย อุ้ยนี่อันนี้จิ๊บจิ๊บนะครับ อ่าจิ๊บมากเลยนะอ่ะเอาลงตามผมได้นะ เกือบอยู่นะ อ้าย เหี้ยเฮ้ยเจ็บว่ะ โอ้โหเชี่ยเลือดอืม โอเคครับวันนี้ผมขอลาตัวลาไปก่อนนะครับเออผมได้แผลไปหนึ่งแผลนะ มันจิ๊บจิ๊บครับลงตามผมได้นะครับ อันนี้คือวิธีลงที่ดีนะครับอ่าอย่าว่ามันไม่ดีนะครับ มัน เอ่อผมไม่มีแผลสักอันเลยนะครับ ผมไม่ได้โม้นะ ลงตามผมได้แล้วโอ้มันดีมากเลยนะครับทุกคนนะ มันดีมากเลยนะ อ่า